นายเคยเห็นช้างกระโดดได้ไหมมันกระโดดแล้วไม่น่าเชื่อครับ แม่งอยู่ไหมอยู่ไหมตก กูจะกระโดดไป ทะยาน กูว่าบัง คุย กูไม่รู้อะไรกูกระโดดแม่งกูได้ใส่อาจจะ ไม่หาติด12กูจะขี่ไปที่เทนจำพุ่งใจทุกโชฉันเลยไอ้จ้า
Deze crossbaan blijkt een sluiproute naar de kleuterschool.
เฮ้ยเฮียเสร็จกูละ เปลือย อะไรวะอุ้ยภาพจ้าเปลือย เฮ้ยยะเฮียเด็กเด็ก เด็กจะคนแบบ ปะเฮ้ยอะปะเฮ้ย พ่อครับมีอะไรให้อะไรจะลูกแพนเค้ก มึงเอาไปแดก แม่ แพนเค้กพ่อ แม่ เอาตัวหนู เดินดีๆมันนิ่มนุ่มจะเฮ้ยสไลด์เลย เอาไหมทุกคนเราต้องเดินขึ้นได้อาจจะแม่งทำไมกูเดินยากเลยวะ ตัวเก่าว่าการเดินสู่เส้นทางจะทำให้ได้ดีและก็เดี๋ยวจะ เหี้ย เฮ้ยเธอมีขนมให้ ฉันกินไหม
I think she's upset it's Baby's Pizza.
ไม่มีอ่ะเยอะอะไร แม่งเอ้ย ไม่ได้เกลียดขนมอ่ะ แม่ ไอ้เหี้ยเลือกร้องแม่ ข่วย